ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง หนึ่งกรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยครับนะ ใบนี้ครับชุมแพใบดำ ก็แบ่งปัน แนวทาง วิ่งสามตัว วิ่งสามตัว ล่าง แบ่งปันเจ็ด หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งสองนะ ก็แบ่งปันสามตัววิ่งสิบหน่วยล่าง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเก้าสามสี่เก้าสามสี่ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านหลักน้อยแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดหนึ่งสองต่อไปครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางครบล่างนะแนวทางครบล่าง ก็ แบ่งปัน สองเที่ยวนะ สองเที่ยว ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ และก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สรุปแล้ว ชูน ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า ชนหกตัวแนวทางครบล่างชน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ปั่นเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน ฝั่งซ้ายก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ผ่านห้าสามศูนย์ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็ฟัง ขวามือนะท่านหกเก้าสาม สามหกเก้า เก้าเจ็ด สามเก้านะ หกเก้าสาม สามหกเก้า เก้าเจ็ดสามเก้า ก็แบ่งปันรวมสี่ชุดนะ ต่อไปครับใบนี้ชุมแพ ก็แบ่งปัน แบ่งปันสองตัว หนึ่งหนึ่งหกก็ผ่านนะท่านสี่หกก็ผ่านเจ็ดเก้าก็ผ่าน ศูนย์สองก็ผ่าน แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่งนะท่านเก้าหนึ่งนะ แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางร้อยสิบหน่วย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านชุมแพ ก็แบ่งปันแนวทาง แปดเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะท่าน แปด เจ็ด แปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะ สองสูตรจับคู่นะท่านแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดนะสองสูตรจับ คู่ เดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่านศูนย์สามนะศูนย์สาม ก็ หลุดไปล่างก็มีบ้างนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน สองสูตรจับคู่บนล่าง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะชุมแพอีกหนึ่งใบ ท่านก็แบ่งปัน แบ่งปันสองสูตรนะท่าน สองสูตรชูนนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชนสองตัวเดียวนะสองแล้วก็สองชนสองตัวเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วก็ชนแปดในทัน ใหม่นี้ก็ชนสองตัวเดียวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยครับนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็รวมคู่สองตัวล่าง ท่านชุมแพนะท่านนะ สามสูตร จับคู่ ก็แบ่งปัน แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง ชอบแปดสองและก็เก้าสองนะ ก็สามสูตรรวมคู่ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางไปต่อกันใบนี้ครับปั่น ก็แบ่งปันวิ่ง บนวิ่งล่างนะ ก็ แบ่งปันวิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งบนสองแล้วก็วิ่งล่างสาม วิ่งบนสองแล้วก็วิ่งล่างสามนะ ในทันที่แล้วก็ผ่านนะท่านในทันที่แล้ววิ่งบนศูนย์วิ่งล่างแปดสรุปแล้วก็ผ่าน ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง ต่อไปครับใบนี้นะ ชุมแพแบ่งปันตัวเดียวล่าง แบ่งปันสองตัวเดียวนะท่านชุมแพก็แบ่งปันหลายแนวทาง ใบนี้ก็แบ่งปันสองนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันแปดก็สรุปแล้วก็ผ่านแปดเก้าผ่านแปด สามหนึ่งก็ผ่าน สี่สองหกศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเดียวนะ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆครับท่านนะ เราไปชมกันต่อครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ชุดปฏิทินนะท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะแนวทางที่แล้วเนาะ ก็ สามเจ็ดห้าศูนย์นะท่านตาใครตามัน สรุปแล้วก็ผ่านครบนะสามห้าศูนย์ ห้าศูนย์สามนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วครับท่านเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะท่าน ก็ ก็แบ่งปันชัดนะท่านนะแต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ ตาใครตามันอีกครั้งหนึ่งนะท่าน เก้าศูนย์ห้านะท่านจับชุดนะเก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าห้า ห้าเก้าศูนย์ แล้วก็ตามด้วยศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง ก็แบ่งปันรวมสี่ชุดนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆครับนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับนะ ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเลยท่านนี้ เซียนหนองเซียนหนองคายนะท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะสรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านศูนย์ห้าสามห้า ศูนย์ห้าสามห้ากับศูนย์หกสามหกจับชุดนะท่าน ก็เป็นแนวทางครบนะครบสามตัว สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านนะสี่ศูนย์ห้าสามศูนย์หกก็ผ่าน ศูนย์ห้าสามห้าสามศูนย์นะ ก็ครบสามตัวครับท่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันอีกแล้วเนาะ ศูนย์สี่สามห้าหนึ่งหก ก็แบ่งปัน แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางนะหกตัวครับท่านต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง Wut นะท่านก็แบ่งปัน ล่างแบบสี่ตัวนะ สามสี่ห้าเจ็ดนะท่านสามสี่ห้าเจ็ดนะ ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันแนวทางที่แล้วก็สี่ห้าหกแปดพันแปดนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับชุมแพอีกหนึ่งชุดนะท่าน ท่านชุมแพก็แบ่งปันแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดครับท่าน ก็แบ่งปันสามชุดเป็นแนวทาง ก็ แนวทางที่แล้วก็ศูนย์สามจับคู่กับสองสามก็ผ่าน ศูนย์สี่ก็หลุดล่างนะ ห้าเก้าสามคู่โต๊ด หกเก้าศูนย์ก็ผ่าน หนึ่งหนึ่งหกก็ผ่านนะท่าน ก็ขอบคุณมากครับนะ เปกหนึ่งจับคู่กับเจ็ดแปดนะท่านสามชุด ไปต่อกันนะไปต่อกันใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็อีกชุดหนึ่งท่านชุมแพแบ่งปัน ก็คู่สองฝั่งนะท่าน ฝั่งละสองตัวจับคู่นะ ฝั่งละสองตัวจับคู่ หนึ่งสองกับแปดเก้านะจับคู่ก็แปดหนึ่งแปดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองนะท่าน ก็ท่านชุมแพก็แบ่งปันหลายแนวทาง คู่สองตัวล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ เราไป ชมกันต่อครับท่านใบนี้เลยท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับแต้ม ดับแต้มนะท่านดับแต้มรวมสามตัว นะท่าน ก็แบ่งปันดับเต้น แปดเต้มเจ็ดเต้มหกนะ แนวทางที่แล้วก็ดับเต็มสามเต็มสองเต็มหนึ่ง สรุปแล้วก็ดับผ่าน แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันดับ เต็มแปดเต็มเจ็ดเต็มหก ดับสามตัวสามแต้ม ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหน่วยล่างนะ แบบตัวเดียวแบบหนึ่งตัว ก็แบ่งปันศูนย์แบ่งปันศูนย์ตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเก้า สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันศูนย์ตัวเดียวก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลักร้อยนะท่าน หลักร้อยวัน แบ่งปันเก้าตัวขาดตัวเดียวนะ ท่านก็แบ่งปัน หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับท่าน ก็ แบ่งปัน เก้าตัวขาดแปดนะแนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านห้าหลักร้อยนะ ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันนะท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่าน ต่อไปครับเราไปชมหลักสิบกันบ้างนะสิบวัน สิบวันนะท่าน ก็แบ่งปันเก้าตัวขาดตัวเดียว แบ่งปันเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ ก็แบ่งปัน แบ่งปัน เก้าตัวขาดหนึ่งตัว ก็ขอบคุณอย่างมากนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านศูนย์ขาดหนึ่งผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เก้าตัวขาดหนึ่งตัว ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ กุ้งนะท่าน คู่ล่างชุดล่าง สรุปแล้วก็หลุดนะสรุปแล้วหลุด ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่ ที่แล้วนะหลุดนะแนวทางใหม่นี้ครับไปชม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่สิบห้าชุดนะท่าน เจ้าของแนวทางก็ แบ่งปัน อีกแล้วนะ ก็กุ้งแบ่งปันศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า และก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า ครับท่านนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันรวมสี่สิบห้าชุด ก็ ขอบคุณอย่างมากเช่นกัน ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคลิปนี้ก็ เจอกันนะเพียงเท่านี้ เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม